หลายๆคนที่กังวลเรื่อง ว่าการปฏิบัติธรรมเป็นของยากเป็นของลำบาก เป็นของที่สำหรับคนที่มีความพร้อมแล้ว คนที่ว่างแล้วคนที่สบายแล้ว เข้าใจว่าบุคคลจังซั่น จังสิเข้าวัดฟังธรรมและปฏิบัติธรรมได้ปฏิบัติกรรมฐานได้ หลายคนที่เข้าใจถึงความว่าเจ้าของก็ยังยาก แม่นแล้วพวกเจ้าบ่ยากหมายถึงคนที่มาปฏิบัติธรรม สิไปโยนว่าเขาบ่ยากพวกเจ้าก็ไปได้แล้วพวกเจ้าพร้อมแล้วพวกเจ้าบ่ยากจังซั่นจังซี่ ที่จริงอ่ะทุกๆคนน่ะ บ่มีความพร้อมจักคนดอก มีแต่ความฝืนที่เขามาได้ที่เขามาในสถานที่ ตรงนี้ได้ว่าเขาต้องฝืนมาบืนมามีความกล้ามีความเพียรมีความอดทน บ่มีความพร้อมดอกมีแต่ความฝืน การที่มาในสถานที่ หม่องที่เพิ่นฝึกหัดปฏิบัติกรรมฐาน มันจะได้ กัลยาณมิตรที่มีความคิดเป็นอันเดียวกันมีความศรัทธาคือกัน การเว้าการจากันก็เลยลงเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เลยรู้สึกว่า จิต เข้าสู่กุศลคือกันศรัทธาเสมอกัน ก็เลยได้กัลยาณมิตรที่ดีอันหนึ่งแต่ว่าเขาเจ้าฝืนมาทั้งนั้นบ่มีไผพร้อม มีจริตนิสัย ไปในทางหนึ่งเดียวกัน ที่นี่ในสถานที่นี้เป็นที่สัปปายะ คำว่ากายวิเวกย่อมเกิดขึ้นจาก มีความเห็นพร้อมต้องกันมีความคิดเห็นอันเป็นอันหนึ่งเดียวกัน มันก็เลยบ่ได้ กังวลกับคำเว้าคำนินทาอย่างต่างๆใน ที่ที่ทุกๆคนมานี่เอง แต่ว่าหลายๆคนนี่สิกังวลเรื่องว่าศีลไม่บริสุทธิ์และเข้าใจว่ามันเป็นของยาก บางคนที่มีอาชีพ ฆ่าปูฆ่าปลาฆ่าเป็ดฆ่าไก่ทำอาหารอยู่ก็ตาม ก็เลยเข้าใจว่า ศีลบ่บริสุทธิ์เฮ็ดบ่ได้บ่พร้อม ลักษณะนี้ เดี๋ยวสิบอกวิธีกรรมฐานขี้เกียจให้ สิบอกวิธีกรรมฐานขี้เกียจ เราไปฝึกหัดปฏิบัติเอาเอง ทุกคนอยู่บ้าน สิ้นสุดจากการงานทั้งเบิดละ เตรียมหยังไปเรียบร้อยละหยังไผก็ตามในการงาน ผู้ที่ขายของสิลุกตี 3จังซี่ก็เตรียมไว้แต่ทีละเนิ่นๆเลยละ บาดที่นอนบาดนี้ เวลาใดขณะใด ที่เราเริ่มต้นจาก การ สวดมนต์สก่อนนี่คือการระลึกนึกถึงพระรัตนตรัยเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง นั่นจิตเริ่มเข้าสู่ธรรม จิตเริ่มมีที่พึ่ง มีสรณะก็คือพุทธธรรมสงฆ์ สองให้ตั้งจิตเจตนาในการสมาทานศีลด้วยตัวเอง หนึ่ง ข้าพเจ้าจักไม่ทำร้ายเบียดเบียนทำให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิต และทรัพย์สิน สอง ข้าพเจ้าจักไม่ลักทรัพย์ของท่านผู้ใด ข้าพเจ้าจักไม่ประพฤติผิดในกาม ข้าพเจ้าจะไม่โกหกทำให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สิน ข้าพเจ้าจักไม่ดื่มสุราและเมรัย นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนกว่าจะถึงตี 5 หรือตี 3 หรือจนกว่าข้าพเจ้าจะตื่นนอน เมื่อตื่นนอนแล้ว ขอเลิกในสิ่งที่ข้าพเจ้าเจตนาเนี่ย จักไม่เป็นการโกหกตัวเอง นั่น เมื่อในขณะใดเอาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ในขณะนั้นเรามีที่พึ่งแล้ว มีทางไปแล้ว บ่แม่นสัมภเวสี จิตใจย่อมจดจ่อกับพุทธธรรมสงฆ์ ความบริสุทธิ์ย่อมเกิดขึ้นในขณะที่เราสมาทานศีลด้วยจิตเจตนาของตัวเอง ศีลตัวนี้ก็จะมาบริสุทธิ์ขึ้นมาเอง อันที่สาม ให้เอากรรมฐานอันใดอันหนึ่งที่พอใจมาเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวของจิตใจ คือหายใจเข้าพุท หายใจออกโธ ด้วยการนอน นอนภาวนาไป จนกว่ามันสิหลับ หลับไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ล่ะ อันนี้เอิ้นว่ากรรมฐานขี้เกียจ แต่ได้ผล อย่าเข้าใจว่ามันยาก พวกบ่มาก็คือกัน พวกที่ฟังอยู่ทางบ้าน ทางบ้านก็คือกัน ให้เฮ็ดแบบนี้ ถ้าบ่มาวัดก็ให้เฮ็ดเอาอยู่เฮือน อยู่ในบ่อนนอนนั่นแหละ แบบกรรมฐานขี้เกียจ อาจสิจื่อได้บ่ล่ะ <coughs> ให้ไหว้พระสวดมนต์ซะก่อนนิดหน่อย เนี่ย อันที่หนึ่ง ไหว้พระสวดมนต์ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ แล้วก็ตั้งจิตเจตนา ข้าพเจ้าจะขอตั้งจิตเจตนาในการรักษาศีลห้า นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนกว่าข้าพเจ้าจะตื่นนอน หรือตี 5 หรือ 6 โมงเช้า กำหนดเอาในเวลานั้น ข้าพเจ้าจะไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ข้าพเจ้าจะไม่ลักทรัพย์ของท่านผู้ใด ข้าพเจ้าจักไม่ประพฤติผิดในกาม ข้าพเจ้าจักไม่โกหกทำให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สิน ข้าพเจ้าจักไม่ดื่มสุราและเมรัย นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป กราบพระ แล้วก็เอากรรมฐานอันใดอันหนึ่งมาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ คำว่ากรรมฐานคือสถานที่ตั้งแห่งการกระทำดอก ก็เลยเอาบัดนี้นอนลงไป แล้วภาวนาหายใจเข้าพุท หายใจออกโธจนกว่าจะหลับ ในขณะใดที่ท่านทั้งหลายตั้งจิตตั้งใจสมาทานศีล ในขณะนั้นท่านเป็นผู้บริสุทธิ์แล้ว เป็นผู้มีศีลแล้ว นี่ ให้มั่นใจแบบนี้ เพราะว่า กรรม คือการกระทำทางใจนี่เอง คือว่าจิตเจตนาในการงดเว้นนี่ ตัวนี้มันบริสุทธิ์แล้วบริสุทธิ์ในขณะที่เรามีเจตนาในการงดเว้นและ รักษาได้ภายในที่ตัวเองกำหนด จะว่าให้ทุกคน เอาไปฝึกหัดกันเอาเองนี่เป็นแค่เบื้องต้น คือเบื้องต้นของกรรมฐานขี้เกียจ นอนภาวนา ถ้านอนภาวนาบ่ได้ก็ตายเบิดซะ เนาะ ถ้าคนสอนบ่ได้ก็ให้นรกสอนมันเอา จังบ่ยาก นอนใจท้องหวด จะบ่ต้องเกิดมาเป็นคนดอกถ้าเฮ็ดจังซี่นอนภาวนาบ่ได้ก็จะมาเป็นคนซะ ไปเป็นหมาซะเนาะ หมามันแสนสุขสบายอยู่เด้ ผู้ลงไปอยู่ในอเวจีซะยากตายก็เลยนอนภาวนาบ่ได้ก็มึงนอนไปตาย อยู่ในตาปะนรกพุ่นเนาะจังเย็น ตายเย็น นรกเย็นนี่จะว่าล่ะพวกนั้น เย็นจนแตกเป็นน้ำแข็งพุ่นเด้ มันธรรมดาเด้พวกนั้น เข้าใจเราบอกพวกเฮาอยู่ในนี่ อยู่นี่เฮาก็เฮ็ดแบบนี้เฮาก็ได้ยินฟังก็เกิดภูมิจิตภูมิธรรมปัญญาของไผของมันขึ้นมาแล้วแต่ไผแต่มันสิละได้เด้ กรรมฐานบ่แม่นเอาให้กันได้บุคคลผู้นั้นต้องไปเฮ็ดเอาเอง เพิ่นมีแต่แนะบอกเด้นี่แม่นบ่ซั่น ได้จากการเดินจงกรมเอานี่เด้ให้กันมันได้อยู่บ่เอานี่กรรมฐานก็ได้จากการเดินจงกรมเนาะเอานี่ได้จากการนั่งสมาธิเอานี่ค่อยไปหันมานี่ผู้ เอานี่นิพพานเอาให้กันได้อยู่บ่บ่ได้ จะต้องทำเอาเองด้วยตัวเองนะ จึงบอกกรรมฐานขี้เกียจสำหรับบุคคลผู้ไม่มีเวลา บอกน้องเฮ็ดเด้อ กรรมฐานขี้เกียจ มันก็ฟังอยู่ตัวเนาะ นั่นเอาไปเฮ็ด กรรมฐานขี้เกียจจะฟังเอาซื่อๆฟังแล้วเทศดีถูกใจกูบ่แม่นแนวนั้นต้องทำตามจึงสิเห็นผลเนาะจะไปถือเอาแต่ความถูกใจไหม ให้รู้เนี่ย เรายังทำไม่ได้เรายังไม่กำหนดรู้นี่เรายังไม่รู้นี่เด้อ ให้ปฏิบัติเอาเองเฮ็ดแบบกรรมฐานขี้เกียจก็ได้ คนบ่มีปัญญารักษาศีลบ่เป็น คนมีปัญญาสิรักษาศีลเป็น อันนี้แหละการรักษาศีล คือว่าในตลอดมื้อตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นจนว่าเลิกทำงานอาจจะใส่ คือเฮาเห็นคนนุ่งเสื้อไปทำงานแหละนุ่งเสื้อขาดๆเก่าๆดอก เนาะ นั่นคือศีลบ่เต็มเปรียบเทียบรู้จักบ่ คนทำงานนี้ไปก่อสร้าง สิเอาเสื้อขาดๆเก่าๆดอกใส่ไป ถ้าเป็นศีลก็คือศีลมันบ่เต็ม แม่นบ่ล่ะ เดี๋ยวก็มดแดงกัดขาก็ตีนถูมั่ง กระทืบมันมั่ง ยุงกัดก็ตีมันมั่งเนาะ เห็นขี้เข็บมางอด เห็นงูเกี้ยวเกี่ยวกะปอมแล่นออกมาฆ่ามันมั่งเด้ นั่นน่ะ นั่นคือศีลมันบ่เต็ม เปรียบเสมือนว่าคนใส่เสื้อขาดเสื้อเก่าไปทำงาน หลังจากเลิกจากงานแล้ว ก็มาสมาทานกรรมฐานแบบขี้เกียจ สมาทานศีลขึ้นมาเองแล้วปุ๊บ ก็เปรียบเสมือนว่าเฮาใส่เสื้อใหม่ เสื้อดี เสื้อบ่ขาด เนี่ย เปรียบเทียบแบบนี้ เอาไปคิดเทียบกันเอาเองตั๊ว มาสมาทานตั้งจิตเจตนาในการงดเว้น นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนี่ คือกำลังสินอนนั่นแหละ จนกว่าข้าพเจ้าจะตื่นนอน หรือกำหนดตี 4 ตี 5 6 โมงเช้าก็ว่าไปตั๊ว ลักษณะนั้น ศีลก็สิบริสุทธิ์ ในขณะที่เฮาตั้งจิตตั้งใจงดเว้น สติมันมีอยู่แล้ว ถ้าผู้ใดว่าจนกว่าข้าพเจ้าจะตื่นนอน อาจสิตื่นนอนใน 30 นาทีมันตื่น ก็เอาส่ำนั้นตั๊ว ก็บริสุทธิ์ 30 นาที แต่ผู้ว่าจั่งซั้น แต่ผู้ว่าจนกว่าจะถึงตี 5 บัดนี้ สมมุติว่านอนไปจักชั่วโมงดอก มันตื่น มันปวดเยี่ยวปวดถ่ายก็ไปถ่าย อันนี้ต้องมีสติว่า กูสมาทานศีลแล้ว กูงดเว้นให้การฆ่าสัตว์แล้ว ยุงมากัด มดแดงมากัด เห็นขี้เข็บ เห็นงูงอแล่นออกมา ก็คือต้องมีสติ ระลึกว่ากูสมาทานศีล ก็แค่เวลาแค่ 5 ชั่วโมง กูสิเฮ็ดบ่ได้บ่ งดเว้นออก ปัดออก ไล่ออก เคลียร์ออก ว่าอิหยังก็ดี แม่นบ่ล่ะ นั่นแหละ ศีลมันสิบริสุทธิ์ขึ้นมาได้ เพราะว่าตัวใจที่เฮาเจตนาขึ้นมาเอง นี่แหละจึงบอกว่าคนมีปัญญาจึงรักษาศีลได้ คนบ่มีปัญญารักษาศีลบ่เป็น แล้วก็สิกังวลแต่ในอดีต พวกนี้ โอ้ย เมื่อวานกูฆ่าปลาไปหลาย ฆ่าเป็ดฆ่าไก่ไปหลาย จึงบอกวิธีให้ <coughs> บอกวิธีแบบกรรมฐานขี้เกียจ ได้ผลเด้ล่ะ ได้ผล ในธรรมบทอดีตนิทานต่างๆ เพิ่นก็เทียบมาหลายอย่างตั๊ว บักห่าปุโรหิตมันทำบาปทำผิดมาจนเฒ่าของมันตาย บัดสิตายไปนึกถึงศีลแปด ก็ซ่าง ในชุมมันเฮ็ดบาปมา สิว่าฮอดเที่ยง บ่ายโมงมันไปสแต็กข้าวมาแล้วมันก็สมาทานศีลแปด เห็นบ่ บัดนี้อาหารบ่ย่อย อึกๆ ขึ้นมาใจมันสิขาดใจ กะซ่าง มันสิตายกะซ่าง เราไม่เสียดายหรอก เพราะยังไงเราก็ภูมิใจที่เรามีศีลแปดอยู่ ตายซ้ำ พู้นไปสวรรค์เสย มึงดูฮะ <laughs> จะจั่งซั่นแล้ว นั่น อิหยังก็เป็นเครื่องส่งศีลนั่นแหละ พื้นฐานของมัน ฉะนั้นเราบอกทุกๆคน ผู้ที่ฟังอยู่เดี๋ยวนี้ก็คือกัน แต่ขี้คร้านมาวัด ถ้าบ่พร้อมหลายก็เลย เนาะ ถ้าบ่พร้อม ก่อนสินอนก็อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาซะ ไหว้พระ ไหว้พระแล้ว แล้วก็นะโมสักสามทบซะ พุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิ เมื่อว่าพุทธังธัมมังสังฆังแล้ว ก็สมาทานศีลด้วยตัวเอง สาธุ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตเจตนาในการรักษาศีลห้า นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนกว่าจะถึงตี 5 หรือ 6 โมง หรือจนกว่าจะตื่นนอน หนึ่ง ข้าพเจ้าจักไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต สอง ข้าพเจ้าจะไม่ลักทรัพย์ สาม ข้าพเจ้าจักไม่ประพฤติผิดในกาม สี่ ข้าพเจ้าจักไม่โกหก ทำให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สิน ข้าพเจ้าจักไม่ดื่มสุราและเมรัย นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนกว่าข้าพเจ้าจะตื่นนอน หรือกำหนดเอา นี่ศีลบริสุทธิ์แล้ว จักบ่ จิตใจมันงดเว้นอยู่นี่ มันบริสุทธิ์แล้ว ว่าเอิ้นว่าตั้งจิตเจตนาเอาเอง เฮ็ดเอาเองเด้ พระบ่ได้เอาให้เด้ เพิ่นบอกซื่อๆเด้ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับเจ้าของเอง ทีนี้ก็ทำกรรมฐานซะ ทำแบบใดก็นอนโง่ตูมลงไป หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ เฮ็ดอยู่ส่ำนี่แหละ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ ซุมื้อ ซุมื้อ แม่นสิเริ่มต้นเฮ็ดในมื้อนี้มื้อเดียวก็ซ่าง ตายในมื้อนี้ก็ตามไปสวรรค์คือเก่า อยากว่าล่ะ หาก็เฮ็ดเดี๋ยวนี้ก็ซ่างนี่ ไปสวรรค์คือเก่า นั่นแหละ จิตสุดท้ายสำคัญที่สุด บ่ซั่น จิตกับเจตนาสุดท้ายนี่สำคัญที่สุด บ่ซั่นโจรสิไปสวรรค์ได้บ่ เนาะ ถ้าเข้าใจ องคุลิมาลเพิ่นคือบรรลุธรรมได้ เพิ่นเข้าใจวางอดีตนี่ล่ะ พุทธเจ้าแนะแล้ว แนะแล้วว่านี่ อดีตอย่าไปกังวลนำมันเข้ามา เธอต้องเป็นผู้มีสติระลึกอยู่นี่ นี่ ฮู้จักแยกแยะความผิดถูกเอาเองได้เป็นแล้วเนี่ย อดีตนั้นผ่านมาแล้ว มื้อวานกับมื้อนี้มันคนละอย่างกันแล้วนี่ เพิ่นว่าจั่งซี้ เห็นบ่ อันเพิ่นสอนน่ะ จั่งซั้นแล้ว ว่าซั่นโจรขาวแดงสิบรรลุธรรมได้บ่ โสดาบัน ฆ่าคนมาเป็นเท่าใดหมื่นเท่าใดแสน ปล้นจี้ฆ่า <laughs> จักสิข่มขืนบ่ข่มขืน บ่ได้ถามเพิ่น <laughs> โจรคุณธรรมพวกนี้บ่เฮ็ด บ่เฮ็ดดอก โจรคุณธรรม โจรพวกปล้นคนโกง ปล้นคนโกงไปแจกคนจน พวกนี้ โจรขาวแดง สันตติ แล้วก็อิหยังกะ สันตติอำมาตย์ ฆ่าเป็นแสนๆ ตัว คือบรรลุได้ แม่นบ่ล่ะ เนี่ย เอาแนวนั้นนั่นมาเทียบเบิ่งติ โอ้ย ตั้งแต่ปลาตะกบมันก็ยังไปสวรรค์ได้ หมามันนั่นก็ต้องเป็นพรหมเป็นเทพก็ได้ คนแท้ๆ ยังสิไปเป็นหมาอยู่บ่เนาะ แม่นบ่ แต่ชั่วร้ายก็ลงนรกอย่าเป็น เพราะหมามันยังสบายอยู่ ตั้งจิตเจตนาเอาเองจ้ะ หาวิธีไปฝึกเอาเองเด้อ ผู้ใดขี้คร้านหลายก็เลย จึงบอกว่านี่คือกรรมฐานขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจสุดๆ ถ้านอนแล้วเฮ็ดบ่ได้ก็ตายซะ นะ ถ้านอนแล้วทำไม่ได้ ตายซะ <laughs> เว้าสองภาษา เข้าใจบ่ล่ะ <laughs> เอา พอ เมือ